คณะกรรมการเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดพังงา
11.3ก็คือคณะกรรมการเครือข่ายภาคประชา
จัดประชุมวางแผนเสริมสร้างความเข้มแข็งของประชาชนในทางการเมือง
ดำเนินการประเด็นร้อนยุทธ
เดินหน้าสู่จังหวัดจัดการตนเอง
เพื่อสังคม
พังงาแห่งความสุข
งานต่อคณะกรรมการกิจการสภา
ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา นายชำนาญพึ่งถิ่น สมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดพังงาเป็นประธานการประชุมวางแผนเสริมสร้างความเข้มแข็งของประชาชนในทางการเมือง โดยมีคณะกรรมการเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดพังงาและผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วม และที่ประชุมได้มีมติให้เตรียมเดินหน้าเปิดเวทีสาธารณะ ตามโครงการเสริมสร้างพลังประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือในพื้นที่ 8 อำเภอ นายชำนาญพึ่งถิ่นเปิดเผยว่า สภาพัฒนาการเมืองเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองพุทธศักราช 2551 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมือง และเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในระดับจังหวัด สภาพัฒนาการเมืองจึงได้จัดตั้งคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคมระดับจังหวัด ขึ้นเพื่อให้มีหน้าที่หลักในการส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว รวมทั้งส่งเสริมให้องค์กรภาคประชาสังคมมีความเข้มแข็งมีการเผยแพร่ความรู้และจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคณะกรรมการเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดพังงาได้ร่วมกันเลือกพื้นที่ในการเปิดเวทีสาธารณะตามโครงการสร้างพลังประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือในพื้นที่ตำบลถ้ำอำเภอตะกั่วทุ่งพื้นที่ตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวพื้นที่ตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีพื้นที่ตำบลโรมนี อำเภอกระปงพื้นที่ตำบลบางนายศรี อำเภอตะกั่วป่าพื้นที่ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดพื้นที่ตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองและพื้นที่ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงา โดยประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือจะเน้นที่กระบวนการสื่อสารระหว่างกันอยู่ร่วมกันเข้าใจกัน อันเป็นฐานอันยั่งยืนของความสามัคคี ประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือเพื่อความสมานฉันท์นั้นจึงมิได้อยู่ที่การไปร้องขอมาจากอำนาจที่อยู่เหนือตัวเราหรือเป็นเรื่องของคำสั่งของคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราหากแต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันและพยายามที่จะเข้าใจกันทุกฝ่าย
ประเด็นร้อน
อันจะนำไปสู่จังหวัดจัดการตนเอง
เพื่อสังคม
หรือพังงาแห่งความสุขต่อไป
กรรมการกิจการสภา